อันนี้ก็คือ หิ่งห้อยนะครับ นี่เดี๋ยวจะซูมให้ดู นี่คือตัวหิ่งห้อย เขาจะปิดไฟนะครับ เวลา เห็นแสงสว่างหรือว่าไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นะครับ เขาก็จะปิดไฟ นี่ครับ ถ้าเกิดว่าเรา มีแสงสว่าง ทุกที่นะครับ ตัวเขาเนี่ยก็จะสูญพันธุ์นะครับ เพราะว่า เขา ใช้แสงในการ หาคู่นะครับ นี่ของพี่ท็อปก็ยังมีนะครับที่สวนนี่ลักษณะของ ตัวหิ่งห้อยนะครับ นี่สวยมากนะครับ เขาปิดไฟนะครับ เพราะว่าพี่ท็อปถ่ายเขาอยู่ เมื่อกี้เขาก็เปิดไฟอยู่ แต่ว่าพอพี่ท็อปมาเข้าใกล้เนี่ยเขาก็ปิดไฟ ก็น่าจะกำลังกินน้ำเลี้ยงดอกไม้นะครับ นี่ก็เป็นดอกไม้ ที่สวน ครับ กำลังกินแบบอร่อยมากเลย นี่ กินข้อต่อของต้นไม้นะครับ เขาคลานไปด้วย เขาจะคลานไปไหนเนี่ย นะครับ ที่ท้ายเขาจะเรืองแสงได้นะครับ จริงๆแล้ว มีหยดน้ำด้วยข้างล่างนะครับ นั่นดูท้ายเขา เขาก็เดินไปมานะครับ ก็มาที่ดอกไม้ เขาจะทำอะไรเนี่ย กินดอกไม้เหรอ ไม่นะครับ น่าจะใกล้ตั้งท่าบินหรือเปล่า นั่นนะครับ ดูที่ท้ายเขา เป็นโซนเลยนะครับ โซนที่ว่าเป็นสีขาวๆนั่นก็คือจุดเรืองแสงนะครับ